สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพนักเรียนที่รัก คาบนี้เป็นคาบที่สามนะคะเป็นวิชาภาษาไทย แต่เมื่อเช้านะคะงานของคุณครูใน คาบคณิตศาสตร์มันไม่พอมันไม่ทัน นะคะคุณครูขอ ใช้คาบนี้ต่อเป็นคณิตศาสตร์นะคะเพื่อเราจะได้เรียนให้จบในเนื้อหาตรงนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับคาบประจำหลักนะคะเพราะการเรียนของน้องป หนึ่งนี่มันสามารถยืดหยุ่นวิชากันได้ เพราะฉะนั้นให้น้องหยิบคอควายของเมื่อเช้าขึ้นมาเลยลูก เมื่อเช้าที่เราเขียนได้ถึงข้อห้าเห็นหรือยังคะเมื่อเช้าเราเขียนข้อห้าแล้ว ต่อไปเรามาเขียนต่อข้อหกเลยค่ะ เรามาดูข้อหกเลยนะคะอ่ะเขียนเลยลูกข้อที่หก นะคะอ่ะ นับอีกสองบรรทัดลูกข้อหก เขียนต่อเลยนะคะเขียนต่อเลยนะเราทำต่อมาเลยนะลูกดินสอเราให้แหลมนะคะ น้องมานั่งข้างหน้าเลยลูก โฟกัสมานั่งข้างหน้าเลยเอาต่อไปสิบสี่ สออีกบอสิบนะคะต่อเลยนะคะต่อจากเมื่อเช้าเลย ต่อเลยนะคะ ข้อที่หกนะคะ นับลงมาอีกสองบรรทัดเป็นข้อที่เจ็ดเป็นข้อสุดท้ายอันนี้นะคะข้อที่เจ็ดนะคะ สิบเอ็ดค่ะ นะคะ ต่อไป พอเราได้ข้อเจ็ดนะคะเดี๋ยวเราขึ้นหน้าใหม่เลยเราขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะ เป็นข้อที่แปดนะคะ เราขึ้นหน้าใหม่นะคะพอเราข้อเจ็ดแล้วข้อแปดนะคะข้อแปด
ครูไก่ ครูไก่คะเขียนเขียนลงมานิดนึง
อะไรนะคะ
เขียนลงมา
คุณครูใส่ขากี่ข้อคะ
ไม่ ขนาดนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคนะ ยี่สิบนะคะ ต่อลงมานะคะอีกสองบรรทัดนะคะเป็น สิบสองนะคะ หนึ่งสองสามสี่เครื่องหมายเท่ากับด้วยค่ะ ใช่ไหมนะคะเครื่องหมายเท่ากับรบกวนใช่ไหมนะคะ
โอ้ไม่นะคะ
สิบสอง ชัดนะคะผู้ปกครอง
บุเลยดีก็
ชัดนะคะ ต่อไปนะคะอีกสองช่องนะคะเป็นข้อที่สิบ
นี่ คุณครูครับหันกล้องลงหน่อยครับ
สิบแปด
เราเขียนหรอก
เป็นต่อไป สิบเจ็ดนะคะ
มันเจ็บเลย
วิเคราะห์นี่บูเตียนทรง
ผู้ปกครองคะถ้าสมมุติว่าไม่มีการสอบถามอะไรรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ สิบเจ็ด
เจ็บเลยเลย
เขียนได้สวยนะลูกเขียนได้สวยนะ
หกกับเจ็ดเลย สิบ
มีหลายคนเลยส่งงานมาแล้วเรียบร้อยมากเลยแต่ก็มีอีกหลายคนนะคะที่บางคนทำงานไม่เรียบร้อย
ก็ ก็
หกสิบสี่ไง
ใช่
สิบสองอีสี่ไม่อีสี่อ่ะ
ผู้ปกครองคะรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะถ้าสมมติว่าผู้ปกครองจะสื่อสารกับน้องๆหนูๆนะคะเสียงมันเสียงมันจะออกมานะคะ นะคะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะแล้วเราเขียนเลขที่รบกวนนะคะเดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะส่งเลยนะคะ มีผู้ปกครองของน้อง ของน้องอะไรแฟดจำไม่ได้เดี๋ยวจะไปดูชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะเพิ่งส่งงานครูแฟดมาสองครั้งแล้วไม่เคยส่งงานอะไรเลย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองไม่ส่งงานมาให้คุณครูคุณครูก็จะไม่ลงคะแนนให้นะคะ เขียนไว้ก่อนเลยค่ะทั้งหมดสิบข้อลูกพอข้อที่เจ็ดแล้วเลขเลขไทยที่ไหนคะหน้าข้อนี้เป็นเลขฮินดูอาราบิกลูก เป็นเลขตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ เพราะเราใช้เป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะเราจะใช้เลขไทยก็ต่อเมื่อเป็นวิชาภาษาไทย ค่ะ เดี๋ยวได้สวยลูกดินสอเราให้แหลมแล้วนะอ่า น้องทำไมมันตัวอ้วนเป้งแบบนั้นนะลูกไม่ต้องให้อ้วนใหญ่แบบนั้นไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกเออแต่โฟกเขียนให้สวยหน่อย พิมพ์รีเขียนสวยโอเคลูกต่อไปข้อที่แปดเลยนะคะ แพทครูแฝดบอกว่าให้น้องใช้ไม้บรรทัดยาวนะ บอกแม่ซื้อไม้บรรทัดยาวสักอันหนึ่งสื่อสารได้ไหมเธอเวลาคุณครูสั่งอะไรยังไม่สื่อสารได้ไหมคะ เออไปบอกแม่ถูกหน่อย อะไรปหนึ่งแล้วยังบอกสื่อสารอะไรไม่ได้ เลขที่เท่าไหร่เดี๋ยวใส่ด้วยนะลูกนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะดูบนกระดานเลยอ่ะทีนี้น้องวางดินสอก่อนลูกเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกัน อ่ะ วางดินสอก่อนนะครับเดี๋ยวครูแฝดให้ลอกนะคะทางบ้านด้วยนะคะอ้าว สออีบอสิบหออาหาหาโท ห้า เพราะฉะนั้นสิบห้าเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะดูก่อนนะคะน้องยังไม่ต้องเขียนตอนนี้เดี๋ยวครูแฝดให้ลอกสิบห้านะคะเว้น หนึ่งช่องเขียนสิบห้า เว้นสามช่องเขียนเลขไทย นะคะ อ่าเลขฮินดูอาราบิกแล้วเลขไทย ต่อไปข้อที่สองสอ อีบอสิบบอแอดอแปดสิบแปด สิบแปดมีเลขอะไรกับเลขอะไรลูก หนึ่งกับแปดนะคะเป็น
เลขหนึ่งกับเลขแปด
อ่าเป็นเลขหนึ่งกับเลขแปดและเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก นะครับและตามด้วยเลขไทย ต่อไปนะคะตอนนี้น้องๆหนูๆทางบ้านยังไม่ต้องเขียนนะคะฟังครูก่อน ฟังรู้เรื่องไหมนั่นน่ะ คอปเตอร์ฟังรู้เรื่องไหมคุณครูบอกให้วางดินสอแล้วฟังเวลาคุณครูอธิบายนะครับเดี๋ยวลอก สอ อีบอสิบ หออุกอหกสิบหกเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็เลขไทย ต่อไป เพชรไหนเพชรลองสะกดตัวนี้คุณแฝดฟังสิ ดังๆเลยลูกยืนครับไหนลองยืน ยืนเลยอ่าไหนลองอ่านให้คุณแฝดฟังดังๆลูกสอ สออี พูดได้ไหม สอ อีบอสิบสะกดตัวต่อไปลูก สอ สออะไรเนี่ยสออะไร
สาม
สออะไรคะ
สองสามสองบอสิบ
ฟังนะลูกนะครูแฝดกำลังถามเพื่อนในห้องเพราะฉะนั้นน้องเงียบก่อนนะลูกนะ
สองสาม สาม
ครูยังไม่ได้ถามน้องเลยนะคะ สออีบอสิบเพชรสะกดคำว่านี้ครูแฝดฟังดิ สอ สระอะไรลูกอันนี้ สระอาสออาสะกดด้วยตัวอะไร สออามอ เพชรพูดได้ไหม อ่าสิบสามนะครับสิบสามมีเลขอะไรกับเลขอะไรเพชร โอเคครับเอาเขียนเลขหนึ่งกับเลขสาม วางดินสอก่อนนะลูกวางดินสอนะเดี๋ยวครูแฝดจะถามเอาพยายามขอทางบ้านหนึ่งคนค่ะตัวนี้อ่านว่าอะไร ขอหนึ่งคนลูกใครตอบครูแฝดได้บ้าง
น้องท้องฟ้าค่ะเก้า
อ่ะน้องท้องฟ้า
สอง
เดี๋ยวคนอื่นเงียบก่อนนะลูกนะเดี๋ยวคนอื่นเงียบก่อนนะ
สิบ ตองตอไม่เก้าสิบเก้า
ท้องฟ้าไหนสะกดตัวนี้ครูแฝดฟังดิลูก
สออีบอสิบเก้ากับไม่โทเก้าสิบเก้าค่ะ
โอเคเก่งมากเลยสิบเก้ามีเลขอะไรกับเลขอะไร
เลขหนึ่งกับเลขเก้าค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเลขหนึ่งเลขเก้า แล้วก็เป็นเลขไทยนะลูกนะเลขเก้า อ่ะต่อไปเมื่อกี้ใครเอ่ยมีเสียงมา
น้องอินเดียค่ะ
อ่าน้องอินเดียค่ะน้องอินเดียดูข้อที่หกนะลูกอินเดียค่ะสะกดให้ครูแฝดฟังลูก
สออีบอสิบสออีสีไม่เอกสี่สิบสี่ค่ะ
สิบสี่มีเลขอะไรกับเลขอะไรลูก
หนึ่งกับสี่ค่ะ
เก่งมากเลยเก่งมากเลยสิบสี่มีเลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะก็เอามาเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เป็นเลขไทย อ่าต่อไป สิบเจ็ดทางบ้านอีกสักคนหนึ่งมีใครสามารถสะกดได้ลูก น้องอะไรคะ น้องอะไรนะ
น้องตุ๊กตา
เดียวพอแล้ว
น้องอะไรน้องเพชรหรือน้องอะไร
ที่เราก็อีก
อ่ะ สะกดเลยลูกสะกดเลยครับคนที่มีเสียงออกมาเมื่อกี้สะกดให้คุณแปดฟังเลยลูกข้อเจ็ด ใครเอ่ย
เอ็ดดอเอ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ใครเอ่ย
คุณอากรน้ำแพ้ค่ะ
อ้าวตอบมาเลยลูกอ่ะสะกดเลยลูกสะกดเลย
นี่ มันเท่ากับ ไม่มีก็อีกที่
ใครอะลูกเอาตอบมาเลยครับตอบมาเลย
เอ็ดสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดในสะกดให้ครูแฝดฟังเลยลูกสะกดให้ครูแฝดฟังด้วย
สออีบอสิบ
สอ
สิบ
อีบอสิบ
อเอ็มกูดอเอ็ด
เออเขาไม่เรียกไม้ไต่คูนะลูกนะเขาเรียกว่าสออีบอสิบอ เอดอเอ็ดนักเรียนจำไว้นะคะลูกเวลาเราแจกลูกคำนะคะเขาจะไม่เรียกตัวข้างบนว่าไม้ไต่คูนะลูกนะเขาจะไม่เรียกว่าไม้ไต่คู สออีบอสิบอ เอดอเอ็ดสิบเอ็ดมีเลขอะไรกับเลขอะไรลูก
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งกับ
หนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่งนะคะเป็นเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เป็นเลขไทยนะคะเก่งมากเลยเอาต่อไปน้องแบม น้องเบลน้องเบลในสะกดตัวนี้ครูแฝดฟังในข้อที่แปดลูก
อี
ยุ
เอ็ก อียอ
ยี่สิบมีเลขอะไรกับเลขอะไร
ยี่ เลขสอง
เก่งมากเลยสองนะคะ แล้วก็เขียนเป็นเลขไทยนะลูกศูนย์สองกับศูนย์ อ้าวต่อไป โฟก สะกดตัวข้อเก้าครูแฝดฟัง
สอง
สอ
บอสิบ
สออีบอสิบ
สามสิบสาม
ไปไม่สิบสาม ดูใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สอ อีบอสิบ
อัง
สออะไรลูก
สอง
สออนส
สอ
สอ
อีบอสิบสอองอสองสิบสองสิบสองไม่เลขอะไรกับเลขอะไรลูก
เลขหนึ่งกับเลขสอง
เออมีหางเสียงไหมลูกหนึ่งกับสองนะคะ ในห้องนี้มาเรียนนะคะไม่ใช่มานั่งเรียนเฉยๆนะลูก ตอบด้วย นะ
เราลบตำเพื่อมาเรียกทุกเร็วเลย
อ่ะ
ลบ
ต่อไปตัวสุดท้ายขอทางบ้านอีกหนึ่งคนลูก
สออีอสิบดอเอกดอเจ็ด
สอ อีบอสิบ
จอเอะดอเจ็ด
จอ
เจ็ดดอ
เอดอเจ็ดสิบเจ็ดมีเลขอะไรกับเลขอะไรลูก
หนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดนะคะเป็นเลขฮินดูอาราบิกแล้วเป็นเลขไทย อย่าลืมนะคะ คำว่าเจ็ดคำว่าเอ็ดเวลาเขาแจกลูกคำนะคะเป็นสระเอะนะคะสระเอะลดรูปเปลี่ยนจากสระเอะนี้มาใส่ไม้ไต่คูก็จริงแต่เวลาแจกลูกคำอย่าใช้คำว่าไม้ไต่คูนะลูกนะใส่ไม่ได้ อ่ะเพราะฉะนั้นดูนะคะข้อหนึ่งสิบห้า ข้อสองสิบแปดข้อสามสิบหกข้อสี่สิบสามข้อห้าสิบเก้าข้อหกสิบสี่ข้อเจ็ดสิบเอ็ดข้อแปดยี่สิบข้อเก้าสิบสองข้อสิบสิบเจ็ดน้องทำให้เรียบร้อยและขอร้องนะคะนักเรียนค่ะเวลาน้องส่งงานครูแฝดครูแฝดจะสังเกตเห็นการขีดเส้นใต้ของน้องไม่ตรงเลยเพราะฉะนั้นรบกวนผู้ปกครองนะคะช่วย
ถูกไง นี่
ฝึกให้น้องได้ขีดเส้นใต้ได้ตรงให้เรียบร้อยนะคะให้อยู่ที่เส้นทำเสร็จแล้วส่งครูเช็คเวลาเรียน ครูเช็คเวลาเรียนนะคะส่งได้เลยนะคะอ่ะตอนนี้ทำเลยลูกลอกให้เรียบร้อย อ่ะทำเลยนะคะ เป็นคาบที่ สามนะคะ
เพื่อมาเลย
ทำส่งได้เลยค่ะทำส่งได้เลย แล้วให้ดีนะคะ ข้างหน้าเป็นเลขฮินดูอาราบิกข้างหลังเป็นเลขไทย เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านของน้องนะคะมีการบ้านคณิตในหนังสือนะคะ เราจะส่งไปให้นะคะ วันนี้ส่งในไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ เลขเลยนะลูกดินสอให้ดีนะคะ
หมดแล้ว
ชัดนะคะโอเคชัดแล้ว
ศิลปะ
ไม่สวยนะลูกนะก่อนก็ให้คุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้คุณแฝดนะ
ไว้ทำวะ
เลขที่เรียบร้อยนะคะแล้วส่งให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวนะคะถือเป็น เช็คเวลาเรียนนะคะเช็คเวลาเรียน มีของน้องอะไรนะ รู้สึกว่าจะส่งมาแค่สองครั้งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองไม่ส่งงานครูถือว่าไม่ได้เข้าเรียนนะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นที่ว่าผู้ปกครองจะต้องเข้าเรียนตรงเวลาแต่ขอให้เรียนย้อนหลังนะคะ
เยอะ
นะคะก็เข้าใจ
ด้วย
แต่ถ้าน้องไม่ส่งงานเลยนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ไม่มีเวลามันก็ไม่ใช่นะคะ อย่างน้อยก็เรียนย้อนหลังได้
ย้อนหลังได้กูบอกแล้ว
นะคะเรียนย้อนหลังได้ไม่ได้เช็คเวลาฟิกตายตัวแต่ขอให้ส่งนะคะ อย่างน้อยก็เป็นผลประโยชน์ของน้องๆหนูๆนะคะ
เว้นสามช่องหนึ่งสองสาม
ครั้งแรกคุณครูแฝดคิดว่าจะสอบวิทยาศาสตร์ นะคะว่าจะสอบวิทยาศาสตร์ในวันพรุ่งนี้แต่คุณครูขอเปลี่ยนนะคะเป็นสอบวันพฤหัสนะคะวันสอบวิทยาศาสตร์
บรรทัดหลังนี่เลยไอ้นั่นก่อน อ่านก่อน
เขียนคำว่าเลขที่ก่อนนะลูกเขียนคำว่าเลขที่ก่อนแล้วเดี๋ยวน้องจะได้ขีดเส้นเรียบร้อย
ทำเลยนี่
และส่งนะลูกนะทำเสร็จแล้วส่งตัวหนังสือเขียนให้เต็มบรรทัดลูกโอเคสวยแล้วโอเคสุดยอดเลยแต่น้องไม่ต้องเขียนให้ตัวเป้งแบบนั้นครับ
นี่ แม่กูเรียนมึงเรียนอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ส่งเลยนะคะคุณแม่นะถ้าน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่ส่งให้คุณแฝดด้วยนะคะรบกวนนะคะผู้ปกครองฝากเรื่องการขีดเส้นใต้ของน้องนะคะ ขอให้มันอยู่ในบรรทัดนะคะขีดให้เรียบร้อย
ทำที่
อ๋อ ให้ทำนะ
น้องเลขที่เท่าไหร่เดี๋ยวใส่ให้คุณแฝดด้วยนะลูก เอาทำไปเลยลูกทำไปเลยครับมีเวลาทำเลย
น้องเขียนเอง น้องเขียนเองงานว่าเอารีบ
แม่เขียนเอง
ขีดให้ตรงลูกเส้นขีดให้ตรงครับ
เรียบไม่
สวยมากๆเลย
เอาแล้วทีนี้ก็ทำตัวเลขเลยใส่ตัวเลขเลยลูกทำเลยทำให้
มัก
ไอ้
เรียบร้อยเลย ไหนมาดูที่
เมื่ออะไรกับน้อง
ไม่คิดซะวัน
ใส่ตัวเลขเลยนะ
เขียนสวยเพื่อก็ไม่เขียนสวยว่าบ้า
ทำงานเรียบร้อยนะคะบ่งบอกถึงนักเรียนมีความตั้งใจนะคะ
กูมีความตั้งใจอยู่แล้วเจ้าบอกกับกูโง่เง่า
เหรอคะชื่อน้องอะไรก็มีความตั้งใจใคร เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันเทอมสองนะคะเนี่ยคนมีความตั้งใจเนี่ย เพราะนั้นมีน้องๆหนูๆนะผู้ปกครองบอกว่าทำงานเก่งมากคุณครูบอกว่าจะชมผ่าน หน้าจอแต่คุณครูลืมชื่อจริงๆนะคะ แต่ก็น่ารักหลายๆคนนะคะน่ารักตั้งใจที่จะเรียน เขียนเลยลูก ลากหางมันยาวๆค่ะ สวยมากเลย เป็นบรรทัดนะลูกนะ เสียดายนะคะนี่ถ้าโรงเรียนสามารถที่จะเปิดเรียนได้ตามปกตินะคะนักเรียนจะพัฒนาการดีกว่านี้เยอะ
แต่พวกนี้ครู
ใช่ เดี๋ยวเราเลือกสิบสี่หนึ่งกับสี่ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเรียนคณิตศาสตร์เกี่ยวกับค่าประจำหลักด้วยนะคะ เรียนเกี่ยวกับค่าประจำหลักกันนะ ผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองทำแบบฝึกหัดสิบข้อเสร็จแล้วสามารถออกจากห้องได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพักจะเป็นพักกลางวันนะคะเป็นพักกลางวัน เสร็จแล้วก็สามารถออกจากห้องได้เลยนะคะ ทำเลยทำเลย ไม่สวย แค่ทำได้ไหมแม่แค่ใส่เลขที่แฝดด้วยนะลูกนะ แล้วเขียนเลยลูกเว้นหนึ่งช่อง เสร็จแล้วออกได้เลย ได้ค่ะ เป็นบรรทัดนะลูกเป็นบรรทัดนะ ข้อที่แปดเลยครับ มองอะไรเห็นไหม ถ้ามองไม่เห็นมันนะตรงนี้นะ มองเห็นไหมคะ ไม่เสียดายนะคะถ้าเราโรงเรียนเปิดก็จะจะเขียนหนังสือจะพัฒนาการดีเยอะกว่านี้อีก ใช่ไหมคะนะนี่มาเรียนไม่กี่วันยังเขียนหนังสือสวยเลย ผู้ปกครองนะคะวันนี้การบ้านของน้องจะมีวิชาเดียวนะคะคือวิชาคณิตศาสตร์จากหนังสือแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่หกสิบสี่ในหน้าที่หกสิบสี่ทำด้านนี้นะคะทำหน้าเดียวนะคะและผู้ปกครองอย่าลืมนะคะเมื่อน้องทำงานเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองเซ็นชื่อ นะคะและลงวันที่ให้ครูแฝดนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นฝากนะคะวันนี้การบ้านของน้องเดี๋ยวคุณครูกวางนะคะจะถ่ายลงในไลน์ห้องให้ นะคะ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ไม่ดังลูกในหน้าที่หกสิบสี่นะคะทำหนึ่งหน้ารบกวนผู้ปกครองเซ็นชื่อให้ครูแฝดด้วยนะคะ ไม่ดังนะไม่ดังไม่ดัง นั่งเรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อยค่ะพวกนั่งก่อนคุณครูยังไม่ออกเลย เลขที่เท่าไหร่ลูกน้องเลขที่เท่าไหร่ เลขที่ห้า เลขที่เท่าไหร่สิบสอง เลยเลขเก้าขีดเลขเก้าขีด เลขเก้าอยากอยากแบบนี้นะแค่ดู เลขเก้าอยากแบบนี้นะลูกอยากครั้งเดียวนะอ่า เลขเก้าอยากแบบนี้นะลูก
สมุดต้องส่งด้วยมั้ยคะคุณครู
ค่ะสมุดสมุดนี้แหละค่ะสมุดเนี้ยค่ะส่งกับคุณแม่แต่แต่หนังสือเมื่อเช้าไม่ต้องส่งนะคะ ส่งให้คุณครูเพื่อคุณครูจะได้เช็คเวลาเรียนนะคะคุณแม่นะ ทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูด้วยนะคะ เช็คเป็นเวลามาเรียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเช็คให้ เออน้องเบลค่ะน้องเบลไปที่ห้องครูแฝดนะลูกที่มันเป็นกระดาษเป็นกระดาษรายชื่อสองแผ่นมาให้ครูแฝดดู อ่ะส่งไปเก็บเลยเลยลูกเช็คเช็ค เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์นะคะครูแฝดขอสอบวันพฤหัสนะคะ โอเค แม่เวลาแม่เขียนหนังสือไม่ต้องให้ตัวอ้วนแบบนี้นะทำไมมันอ้วนแบบนี้ไปยังว่าพวกมันนะเป็นผู้ให้แฝด ตัวหนังสือถ้าอ้วนเกินไม่สวยที่เกินก็ไม่สวยล้ำเส้นก็ ไม่ล้ำเส้นก็ไม่สวย ผู้ปกครองคะถ้าผู้ปกครองสามารถทำงานเสร็จเป็นสิบข้อนี้แล้วออกจากห้องได้เลยนะคะ โป๊ไปนั่งก่อนไป เป็นอะไรนะเรา
คุณครูคะทำไมไม่เรียนภาษาไทยคะ
อะไรนะลูก
วันนี้ภาษาไทยไม่เรียนใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่เรียนนะคะแม่เพราะว่าคุณครูแฝดจะสอนคณิตศาสตร์ให้เต็มใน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 ตัวนี้เลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนคณิตเพราะว่าคุณครูแฝดเห็นว่าคณิตน้องน่าจะเรียนไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูแฝดขอเลยใช้คาบภาษาไทยนะคะมาต่อเป็นคณิตศาสตร์การเรียนของน้องป หนึ่งเนี่ยเราสามารถยืดหยุ่นคาบได้นะคะ น้องวริศราบารมี นะคะไม่ทราบว่าผู้ปกครองได้ดูบ้างหรือเปล่านะคะน้องไม่ได้ส่งงานนะคะส่งรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดจะส่งแค่สองครั้ง นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองไม่ส่งนะคะคุณครูไม่สามารถที่จะเช็คคะแนนให้ได้นะคะ มีน้องบางคนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขอคนไหนที่มีงานค้างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไลน์ทักจะทักไลน์ไปนะคะว่าน้องขาดตัวไหนนะคะ คุณแม่คะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูขอ จบคาบนี้ก่อนนะคุณแม่สามารถที่จะส่งงานได้เลยนะคะส่งงานไปในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะให้น้องทำและส่ง สำหรับในคาบนี้คุณครูขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ